สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรากลับมา พบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ออนไลน์เหมือนเดิมนะคะนักเรียน นะคะกำลังจะเรียน กันที่โรงเรียนสนุกสนุกอยู่เลย เราก็ต้องมาอยู่กับออนไลน์เหมือนเดิม ยังไงนักเรียนช่วยตั้งใจนิดนึงนะคะ อ่าก็เจอคุณครูสุยานีเหมือนเดิมนะคะก่อนอื่นนักเรียนหนังสือขึ้นมาเปิด ด้วยเลยค่ะหนังสือนะคะ วันนี้เราขึ้นเรื่องอะไรเอ่ยภูมิศาสตร์นะคะ ภูมิศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อม นักเรียนรู้จักสิ่งแวดล้อมไหมคะ เออทุกวันนี้หนูอยู่กับสิ่งแวดล้อมไหม นะคะสิ่งแวดล้อมคืออะไรเอาเรามาดูกันนะคะ ทุกวันนี้เราอยู่กับสิ่งแวดล้อมนะคะแวดล้อมอะไรได้บ้างนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยในระหว่างที่การเดินทางกลับบ้านก็ดีนะจากบ้านมาโรงเรียน หรือจากโรงเรียนไปบ้านตอนเช้าและตอนกลางเย็นอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็เห็นสิ่งต่างๆนะคะที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยนะคะทีนี้มันมีอยู่จัดออกเป็นสองประเภทนะสิ่งแวดล้อมที่ รอบๆตัวเราเนี่ยนะคะก็จะมีสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ นะสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินี้ก็มีทั้ง สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตใช่ไหมฮะอ่าสิ่งมีชีวิตก็พวกต้นไม้ พวกสัตว์พวกอะไรต่างๆนะไม่มีชีวิตก็อะไรอารมณ์แสงแดด ใช่ไหมคะอ่านี่คือว่าเรียกว่าธรรมชาติ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกถ้าอยู่ไปในป่าก็อาจจะมีพวกต้นไม้อะไรทั้งหลายนี้นะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น นะคะสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนักเรียนลองนึกดูซิอะไรเอ่ยที่มนุษย์สร้างขึ้นมาบ้าง อย่างน้อย ที่เราอยู่เนี่ยคืออะไรคะ บ้านใช่ไหมคะนะนี่ก็คือบ้านอะไรอีกนักเรียนเดินทางกลับบ้าน เดินตามทางไหนล่ะ อ่าตามถนนถนนแล้วก็มนุษย์เราก็สร้างขึ้นนะคะ อ่า ต่อไปนะคะสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเรามาดูสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกัน นะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติก็คือสิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะเราก็สามารถจำแนกออกเป็นสิ่งที่มีชีวิตไม่มีชีวิตอย่างที่คุณครูพูดไปแล้วนะคะ อ่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่มีชีวิตอ่าสิ่งที่มีชีวิตก็เรียกว่าเจริญเติบโตได้นะคะเจริญเติบโตได้กินอาหารได้ นะดื่มน้ำได้พวกนี้ถือว่าสิ่งมีชีวิต นะคะเช่นไรต้นไม้นะต้นไม้มันก็ต้องการน้ำใช่ไหมคะก็ต้องการอากาศต้องการแสงแดด อย่างสัตว์ สัตว์ก็ต้องการอาหารต้องการน้ำเหมือนกันนะคะสิ่งมีชีวิตก็คือ กินอาหารได้หายใจได้เคลื่อนไหวได้ใช่ไหมคะ อ่าต่อมาอีกอันนึง สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่ไม่มีชีวิตนะสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต ก็คือสิ่งที่เจริญเติบโตไม่ได้กินอาหารไม่ได้ แต่ถ้าไม่ดูแลรักษามันก็จะผุสลายหรือเสื่อมโทรมลงไปนะคะ อ่านี้เรามาดูสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกันนี้ อ่าเช่นดวงจันทร์ ก้อนเมฆ ดวงอาทิตย์ อ่าสิ่งแวดล้อม ที่ไม่มีชีวิตนะคะอ่าก้อนเมฆดวงจันทร์แหล่งน้ำก้อนหินนี่พวกนี้ ส่วน <coughs> สิ่งสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ นะ ที่เป็นสิ่งมีชีวิตเห็นไหมต้นไม้มนุษย์เราสัตว์นะต้นไม้นี่นะคะที่ครูพูดไปแล้วนี่คือตามแผนผังนะคะได้จำแนกออกมาเป็นแผนผังแบบนี้นะคะ อ่า นี้เรามาดูสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่หนึ่ง บ้าน นะคะ อ่าสองรถยนต์นะสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นเลยเพื่อความสะดวกบ้านก็สร้างเป็นที่อยู่อาศัย ต่อมาโทรศัพท์เคลื่อนที่หาสมัยก่อนโทรศัพท์ไม่มีนะก็สื่อสารกันลำบากเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์มือถือนี่แหละเราไปไหนมันก็เคลื่อนที่ไปตามเราไงเขาก็เลยเรียกว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ เดี๋ยวนี้สามารถที่ติดต่อสื่อสารกันได้รวดเร็วนะคะซึ่งสมัยก่อนไม่มีนี่ติดต่อกันลำบากมากนะคะ อ่ามาอีกตัวหนึ่งเครื่องบิน นะเครื่องบินก็สามารถที่จะ เดินทางไปต่างประเทศได้นะเดินทางไปในประเทศเราก็หมายว่าเดินทางได้รวดเร็วกว่าทางสายอื่นนะคะ อ่าอีกอันนึงถนนนะถนนก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินทางด้วยเอ่อ ไม่ไม่ลำบากนะแต่ก่อนนี้เป็นทางขรุขระนะคะเดี๋ยวนี้ถนนนี้จะเป็นไงคะถนนลาดยางนะคะเดินทางได้สะดวกรถวิ่งก็สะดวกต่อมาเสื้อผ้า นะนี่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะเสื้อผ้าก็ สามารถที่จะสร้างขึ้นมา เพื่อปกปิดร่างกายให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะอันนี้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนักเรียนลองนึกดูซินอกเหนือจากที่ครูกล่าวแล้วเนี่ย ยังมีอะไรอีกที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะนักเรียนลองนึกดูได้นอกเหนือจากนี้ได้เลยนะคะมนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะนำพวกเครื่องเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยมาสร้างขึ้นนะคะ อ่าทีนี้ต่อมา ความสำคัญนะความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น มีความสำคัญอย่างไรมาดูกันนะคะ อ่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์ก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาแล้วก็ใช้ประโยชน์ จากสิ่งแวดล้อมที่อยู่ตลอดเวลานะคะ สิ่งแวดล้อมที่มีความสำคัญต่อมนุษย์ก็คือมีดังนี้อ่านักเรียนดูตามเลย นะคะในนี้อาจจะในหนังสืออาจจะไม่มีนักเรียนดูจากคลิปนี้ก็มีประโยชน์นะคะ อ่าความสำคัญสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้น นะคะก่อนอื่นก็มาดูจากทั้งธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นนี่แหละ นะมนุษย์ก็ใช้จากสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติในการดำรงชีวิตเช่น นำไม้มาสร้างที่อยู่อาศัย นะคะ อาศัยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ในการมองเห็นนะคะนี่คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ต่อมาดวงอาทิตย์อ่าดวงอาทิตย์นะคะเราสามารถใช้ ช่วยให้เราเนี่ยเห็นแสงสว่างนะแสงดวงอาทิตย์ที่สามารถทำให้เรามองเห็นอะไรสิ่งต่างๆได้ภายในวันหนึ่งนะคะ อ่า ถ้าเราไม่มีแสงอาทิตย์มันก็จะมืดใช่ไหมคะ แสงอาทิตย์นอกเหนือจากทำให้เรามองเห็นแล้วเนี่ยเราก็ยังใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีก นะเช่นตากผ้า ใช่ไหมคะตากสิ่งของต่างๆเพื่อให้เกิดความ แห้งขึ้นมาเช่น เอาทำอาหารก็ใช้ดวงอาทิตย์นะคะใช้แสงดวงอาทิตย์ได้นะคะ อ่าต่อมานะคะ มนุษย์นะสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะก็มีแม่น้ำนะแม่น้ำลำคลองอาศัย นะเป็นที่อยู่ของสัตว์ทั้งหลายนะคะกุ้งหอยปูปลานะคะ อ่าแล้วต้นไม้ต้นไม้ก็ยังให้ความร่มรื่นแล้วก็ให้อากาศบริสุทธิ์นะคะ ถ้าไม่มีต้นไม้เราก็ไม่มีอากาศบริสุทธิ์นะคะ อ่าอันนี้มาดูอีกอันหนึ่งก็เช่นน้ำตกนะคะมนุษย์ก็สามารถ นำสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้เกิดความสวยงามนะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะได้อาบได้นั่งปล่อยบรรยากาศใช่ไหมคะนักเรียนเคยไปไหมน้ำตกนะมีหลายที่นะคะถ้าไม่มีป่าไม่มีฝนเราก็ไม่มีน้ำตกนะคะ อันนี้ อ่าใช้ทำอะไรคะเนี่ย ตากปลาตากปลาก็คือใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ นะคะใช้ตากปลาแห้งหรือเดี๋ยวนี้เราก็นำแสงอาทิตย์มาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ อ่านี่ประโยชน์จากธรรมชาติที่เราเอามาใช้กันนะคะ อ่าสองความสำคัญที่มนุษย์สร้างขึ้นนะมนุษย์สร้างขึ้นความสำคัญก็คือ ล้วนและเป็นจุดประสงค์ที่ตอบสนองความต้องการของมนุษย์แล้วก็สร้างความปลอดภัยด้วย นะสร้างความปลอดภัยแล้วก็ยังอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตนะนี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สร้างขึ้นเพื่ออะไร ก็คือหนึ่งตอบสนองสนองความต้องการเรื่องของความปลอดภัยอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตนะคะ อ่าอย่างเช่นอันนี้นะคะสัญญาณไฟจราจรนะคะ อ่า นะคะก็มีรถยนต์ในการเดินทางนะ มีทางม้าลายสะดวกในการเดินข้ามถนนให้เรียกให้ดี โทรศัพท์เคลื่อนที่ก็มีติดต่อสื่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วนะคะ อ่ามาดูสิ่งแวดล้อมต่างๆที่รอบอยู่รอบตัวเรานะคะ ก็มีความสำคัญในการดำรงชีวิต โดยการที่ถ้าเราไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมหรือใช้อย่างฟุ่มเฟือย โทษมันก็จะเกิดขึ้นนะคะก็คืออะไรทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมนะคะผลกระทบมาถึงมนุษย์เราเลยนะคะอย่างเช่นป่าไม้ถ้าเราไม่รักษา มันก็กระทบกระเทือนมาถึงมนุษย์เรานี่แหละก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะคะ อ่า เห็นไหม มนุษย์ต้องการใช้เรือในการเดินทางนะถ้าเราไม่มีแม่น้ำลำคลองเราก็เดินทางไม่ได้ อ่าอันนี้สร้างโรงเรียนเพื่อใช้สถานศึกษาเล่าเรียนนะคะ อ่าอันนี้เป็นป่าธรรมชาติทำให้เราได้พักผ่อนแล้วก็มีป่านี้ก็สามารถทำให้ อากาศบริสุทธิ์นะคะ อ่า ที่พูดมานักเรียนมีความเข้าใจไหมคะอ่านี่คือให้เปรียบเสมือนว่าสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยเราแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะนักเรียน มีสองกลุ่มนะคะหนึ่งกลุ่มที่เกิดจากธรรมชาติ และก็สองสิ่งที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะอ่านักเรียนเปิดดูในหนังสือได้เลยนะคะหน้าสองร้อยหกสิบเอ็ด นะสองร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งสองร้อยหกสิบนี้รู้สึกว่านักเรียนจะทำกันบ้านไปแล้วนะคะ นี่เรามาดูหน้าสองร้อยหกสิบเอ็ดคุณครูก็จะให้กันบ้านเหมือนกัน นะอันนี้ไม่ยากนะคะนักเรียนก็สามารถดูรูปแล้วก็ตอบคำถามได้เลยนะคะ อ่าทีนี้ต่อมา ดูหน้าสองร้อย หกสิบสี่และสองร้อยหกสิบห้าอันนี้เป็นแบบทดสอบนะคะก็ให้นักเรียนทำทดสอบมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะเฉลยภายหลังนะคะจะทดสอบความรู้ของนักเรียนว่าจากที่คุณครูพูดมาทั้งหมดเนี่ยนักเรียนมีความเข้าใจแค่ไหน นะคะ อ่า อ่าฉะนั้นคุณครูก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ